ครับของดีราคาถูก ของดีราคาถูกยังมีอยู่นะครับ สบู่กาแฟดำขัดผิวขาวตรา Bassty ตรา Bassty สนใจทักมาได้เลยนะครับ ของดีราคาถูกครับ ตามเบอร์นี้เลยนะครับ
อะไรอย่าง
ครับสวัสดีครับ มีของดีมาบอกมีของดีมาบอก
อย่างนี้ จะไม่มอง
กาแฟดำนะครับสบู่กาแฟดำขัดผิวขาว
อก เจ้าตึงพึงพาย กรีดกลายคล้ายคงลำพอง
สบู่กาแฟดำ ขัดผิวขาวตรา
คนแก่ใกล้ตายยังไม่ไหวแลมองพอเจอเชนนวลน้องยังร้องว่ายังไม่อยากตาย
เบตตี้ ใครต้องการอยากจะมีผิวขาวผิวนวลสดใส จากผิวคล้ำกลายเป็นผิวขาวสวยผ่องสดใส ก็ขอเชิญนะครับ สบู่กาแฟดำขัดผิวขาว ของดีราคาถูก ของดีราคาถูก ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด นะครับ ยินดีให้บริการครับ ยินดีให้บริการ
สวยเสียจริงหน้ามน
ทุกๆคนอยากจะเป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อได้ที่เบอร์
ตามเสียจนเหนื่อยแรง
เลยนะครับ
แต่พาหุรัก
แน่นอนครับ เจอของจริงหนูตี้คร
ควักธนบัตรใบแดั ง
บ หนูตี้นะครับ
นั่งแท็กซี่ตามน้องนางมาแสนแพงใจเต้นแรงรัวเหมือนดังเสียงกลอง แจ่มอะไรอย่างนี้หนุ่มอย่างพี่หรือจะไม่มอง อกเจ้าตึงพึงพายกรีดกลายคล้ายคงลำพอง
ครับใช้ดีจึงบอกต่อนะครับสนใจก็ทักไปที่เบอร์ศูนย์แปดหกสอง
คนแก่ใกล้ตายยังไม่ไหวแลมองพอเจอเช่นนวลน้องยังร้องว่ายังไม่อยากตาย
หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์แปด หก สอง หนึ่งเก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด กับหนูตี้ได้เลยนะครับ ครับ ใช้ดีจึงบอกต่อ ใช้ดีจึงบอกต่อ จากคำแนะนำของผู้ใช้นะครับ โทรเลยครับ ตามนี้ครับ ศูนย์ แปด หก สอง หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด สอง หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด ตูตี้นะครับ